สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าห้าง The Spheres Phetkasam นะครับ อันนี้จะเป็นห้างกึ่งคอมมูนิตี้มอลล์นะฮะ อยู่เส้นเพชรเกษมนะครับ อยู่ระหว่างเพชรเกษม 124 ถึง 126 นะครับมันอยู่ช่วงระหว่างนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาสำรวจที่ The Spheres Phetkasam แห่งนี้กันนะครับ ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับ โดยที่ผม ทราบไปรู้มานะครับ นั่นก็คือที่นี่เนี่ยนะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ เป็นคอมมูนิตี้มอลล์แห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนักนะครับ เดี๋ยว เราไปชมกันนะว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหรือเพื่อนคนไหนที่อาจจะขับรถผ่าน แล้วอยากรู้นะครับว่าบรรยากาศภายในเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะพอเมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ย เราเจอนี่ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นหมูกระทะนะครับเป็นหมูกระทะนะ อยู่ด้านหน้านะครับ ตรงก่อนถึงทางออกนะ นี่ก็เป็นหมูกระทะอะไรอ่ะหมูกระทะชาบูนะ บุฟเฟ่รวมน้ำ219 บาทนะครับ เปิดช่วงเย็นนะ ใครจะเป็นบรรยากาศของบุฟเฟ่นะครับ ตรงเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเป็นสตาร์บัคนะครับ เป็นสตาร์บัคนะ พื้นที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะ ที่ผมมานี่ก็เป็นวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นะครับ เป็นช่วงเย็นนะ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ อากาศไม่ร้อนนะ ไปเราไปชมกันนะ ที่นี้เป็นไงบ้าง พาชมให้ทั่วเลยนะครับ กับ ที่ The Spheres Phetkasam แห่งนี้นะครับ ไป ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็น ปันไทยคอฟฟี่นะครับ ปันไทยคอฟฟี่นะ ก็สำหรับการมานะครับ รถส่วนตัวสามารถมาได้แน่นอนนะ เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างเยอะมากนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับ มีหลายจุดเลยนะ หรือถ้าเกิดใครนะครับ ไม่มีรถส่วนตัวแล้วสนใจจะมาที่นี่ก็สามารถมาได้ครับ มีรถเมล์ไทยสมายนะ สาย 81 กับ 84 ผ่านนะครับ ผ่านนะ ฝั่งนู้นก็เงียบๆเนาะ ร้านยังไม่เปิดเหรอเนี่ยตรงเนี้ย ร้านเงียบๆนะ ไม่แน่ใจว่าร้านยังไม่เปิดหรือว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็มีเป็นปั้นคำหอมนะครับ เป็นเกี่ยวกับ ร้านที่ขายพวกขนมนะ ขนมหวานนะหวนนะ ขนมชั้นอะไรพวกนี้นะครับ นี่ โอ้ มี ม้าหมุนด้วย ไม่รู้ว่าเปิดเล่นตอนไหนนะ จริงๆที่เนี่ยผมว่าถ้าเกิดมาตอนช่วงเย็นๆมืดๆอ่ะน่าจะดีกว่านะเพราะว่าอากาศมัน เย็นนะครับ ใครเคยมาที่นี่ เป็นไงบ้างมาลองเล่าให้ฟังได้นะครับว่าตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยที่นี่เป็นไงบ้างนะครับเพราะว่า ผมมาเนี่ยมาเป็นช่วงเย็นนะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์แม็กนะครับเป็นร้านขายยานะ มีลิฟต์ด้วยนะครับมีลิฟต์ให้บริการนะ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับสนามเด็กเล่น ขอสับให้เด็กมาเล่นกันนะแต่ว่าตอนนี้เป็น ช่วงที่แดดออกยังไม่มีใครมาเล่นนะฮะ โอ้แต่บรรยากาศตรงนี้ดีแฮะ มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำเข้าไปในนี่อ่ะ นี่นะ มีขนส่ง J&T ด้วยนะครับอยู่ ทางนี้นะ ใน The Sphere นะครับมี J&T นะครับ มีคลินิกฟันนะฮะ ร้านขายแว่นนะครับท็อปเจริญนะฮะท็อปเจริญนะครับแล้วก็มีอะไร คลินิกผิวหนังและความงามนะครับ นี่นะ เงียบจัง ตอนเย็นคนอาจจะเยอะนะครับ อันนี้ผมมาช่วงเย็นนะก็เป็นวันธรรมดาด้วยก็เลย อาจจะเห็นคนแบบค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ นี่นะ แอบมีม้าหมุนเนี่ยผมคิดว่าม้าหมุนนี้น่าจะเปิดให้บริการช่วงมืดๆนะ เพราะว่ามีเครื่องอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยอันนี้เครื่องแต่ไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนนะแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ แล้วก็มี ยอดชานะครับร้านยอดชานะ เดี๋ยวนะข้างในเข้าได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ทางนี้เหมือนจะเข้าได้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดูหน่อยนะ อ๋อเข้าได้นะ เย็นสบายมาก ข้างในนี้นะครับเป็นแอร์นะติดแอร์นะครับเดินสบายเลยนะครับ แล้วก็มีร้าน หมี่ ซั่ว ผมอ่านไม่ออกอ่ะ อ่านว่าอะไรหมี่ซั่วหมี่เซ่อหมี่ซั่ว ถ้าใครรู้บอกผมทีนะครับว่านี่อ่านว่าอะไรนะแต่ผมอ่านว่าหมี่ซั่วนะฮะนี่นะครับก็มีนะกับตรงนี้นะครับ นี่ที่ผมเดินไปนี่ก็คือกำลังจะเดินออกไปทางด้านหน้าถนนเพชรเกษมนะครับ นี่ก็เป็นอะไร โคย เดอะนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ แต่กำลัง จัดเตรียมอยู่นะครับ ตรงด้านหน้าที่ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเวทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินออกมาทางด้านนอกแล้วนะครับ นี่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยเขาทำยังไม่เสร็จหรือว่าไงนะครับคือ ยังมีการตกแต่งอยู่นะครับจะมีการรีโนเวทอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็น Starbucks ที่บอกเมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะอันนี้นะเป็น Starbucks นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็เจอกับ Lucky Suki นะครับ อันเนี้ยเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 2:00 นะครับสำหรับ ร้าน Lucky Suki นะครับ เป็นราคาบุฟเฟ่219 บาทนะครับ นี่นะ ราคายังไงบ้าง ราคานี้คือ จะไม่รวมของว่างนะครับแล้วก็เครื่องดื่ม refill อีก39 บาทนะครับแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% นะครับ นะ ก็มาให้ดูกันนะครับเผื่อเป็นทางเลือกในการ มากินในช่วงกลางคืนครับเผื่อว่าเบื่อตี๋น้อยกันแล้วนั่นเองนะ โอ้โหอันนี้ตรงนี้เป็นน้ำนะครับ เป็นสระน้ำใครเดินก็ระวังหน่อยนะถ้าเกิดไม่ดูนี่เปียกนะครับ นี่ครับ มีอยู่หลายโซนที่เหมือนยังจัดทำไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อยนะ โอ้อันนี้มีป้ายด้วยนะครับอันนี้เป็นป้ายบุฟเฟ่ของ มาโรยะนะครับ มาโรยะนะสองราคา699นะครับกับ 1,299 นะครับ โอ้ ต้นไม้จัดถือว่าค่อนข้างมีความร่มรื่นอยู่นะครับตรงจุดตรงโซนนี้นะ มีสระน้ำเล็กๆนะครับ ให้นั่งชมน้ำฟังเสียง น้ำในยามเย็นนะครับ มาช่วงบ่ายมาช่วงกลางวันผมว่าไม่น่าเหมาะแน่ๆเพราะว่ามันร้อนนะ มาช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ มานั่งพักผ่อนกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะไม่ได้ไปไหนนะ แล้วก็อันนี้ครับโอ้มีไดโซด้วย อันนี้เป็นไดโซนะครับ ก็มีอยู่ที่ The Sphere แห่งนี้นะ ไดโซเจแปนนะครับแล้วก็มีเป็น วัตสันนะ วัตสันก็มีนะครับ นะห้องน้ำมีหลายจุดนะครับแต่ที่ผมดูเนี่ย มีกระจายไปหลายจุดนะครับ ด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นสเฟียร์มาร์เก็ตนะครับถ้าเกี่ยวกับพวกอาหาร food court มั้งเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับเดี๋ยวเรา ชมด้านนอกก่อนนะอ๋อนี่ไงมาโรยะครับ มาโรยะหรือมาโรยะนี่แหละนะ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับสเฟียร์มาร์เก็ตนะครับ มีโปรโมชั่นด้วยเริ่มต้นที่399พัดพัดนะครับพัดพัด แล้วก็มีเป็นชาตามือนะครับชาตามือนะ ตอนนี้นะครับเราก็ เตรียมจะเข้าสำรวจหรือว่าพาไปชมในส่วนของ Sphere Market กันแล้วนะครับ ว่าตอนส่วนนี้เป็นไงบ้างนะ ก็ภายในนี้นะครับ ใช่ เป็นแนว food court นะครับ เข้ามาก็จะเป็นชักชิคชิคกี้ชิคนะครับ ชิคกี้ชิค โยกูรูโตะนะฮะ แล้วก็มีเป็นอะไร39ราเมนนะครับ39ราเมน แล้วก็อะไรโนบิชานะครับ แล้วก็ เฮงปุ๊บ อะไรอะ เฮงปิ้วปิ้วเฮงปังปั้ว ก็มีนะ แล้วก็มีเป็นพวกลูกชิ้นระเบิดนะครับ เครื่องดื่มนะ ก๋วยจั๊บ นะก๋วยจั๊บยวนจั๊บข้นจั๊บใสนะครับ ก็มีนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารแนว food court นะครับ มีหลายอย่างเลยนะ มีบางร้านก็ไม่ได้ขายในวันนี้ด้วยนะครับ เช่นอันเนี้ย ฮะอันนี้เนี่ย ร้านนี้คือ ไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ขายในวันนี้นะครับ มันก็มีเป็น ไอติมมหาชัยนะครับ นะขนมกุ้ยช่ายนะครับไส้กรอกอีสานนะ ก็มีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ถ่ายโซนกัน ขนมโตเกียวนะครับ ของทานเล่นนะครับ ของทานเล่นก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกันนะครับ ของทานเล่นถือว่ามีนะ ถั่วยิ้มวัฟเฟิลนะครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ราคาอยู่เริ่มต้นที่80นะ80ถึง100 บาทนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นเคบับ อันนี้เป็นเคบับนะ ราคาเริ่มต้นที่140อ๋อเริ่มต้นที่80เดี๋ยวนะ ราคาเริ่มต้น60นะครับ60เป็นเคบับไก่เริ่มต้นนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่าทอดนะครับ แล้วก็อันนั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กนะ อันนี้ก็เป็นราดหน้านะครับ ราดหน้าสเต็กนะ สเต็กก็มีนะครับ โอ้เห็นแล้วหิวเลย เห็นแล้วหิวเลยนะ กับข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมูก็มีนะครับ นี่ก็เป็น ข้าวเป็ดย่างนะฮ่องเต้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ จากที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าในพื้นที่ที่แบบว่ามีเยอะนะเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ กำลังมองหาพื้นที่ในการ ขายที่ใหม่นะครับ ลองมาดูที่นี่ก็ได้นะครับ ว่า ราคาคิดไงบ้างนะครับ เห็นปะพื้นที่ยังมีอีกเหลือยังมีเยอะนะเนี่ยมีเยอะนะครับ ลองมา ติดต่อสอบถามดูนะครับ เผื่อใครที่สนใจจะมาลอง เปิดร้านที่นี่ดูนะฮะ โอเค อันนี้ร้านนี้ขายเป็นทอดมันนะครับ หอยทอดนะ ผัดไทยอาทิตย์ ผัดไทยเริ่มต้นที่ 60 บาทนะครับ นี่นะ ก็พามานั่นกัน นะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิป พา เที่ยวชมที่ The Spheres เพชรเกษมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่สนใจกันก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่าเนี้ยผมพา นำทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พานำชมทุกจุดแล้วนะฮะ ว่าแต่ละจุดเป็นไงบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ